สวัสดีจ้า มื้อนี้มาเบิ่งแม่น้องข้าวหอมเอาปลาข่อนอีกเนาะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อเนียนมื้อนี้พามาเอาปลาขอนอีกเด้พี่น้องว้ายลูกมันลูกปลาดุก
ว้า
มีฮอดลูกปลาขอนเที่ยวที่แล้วอันที่ที่พามาเอานะพี่น้องมันเอาบ่ทันเบิด อันเที่ยวนี้มันแห้งมันมันมันน้ำมันเหลือบ่หลายแล้วก็เลยว่าสิมาเอาให้มันเบิดนะพี่น้องมีฮอดลูกมันเด้อบาดนี้เด้อลูกปลาดุกน้อยก็มี
โอ้ ปลาเข็งน้อยก็มีเนาะงวดนี้
ปลาเข็งน้อยก็มีบาดนี้อืมมีฮอดปลาดุกน้อยมีฮอดลูกมัน
ที่เรางมงวดที่แล้วอยู่โรงกบที่น้ำมันลดน่ะนะจ้ะ เดี๋ยวเอาเจาะเดียวนี่แหละจ้ะเนาะแต่ว่า
หลายอยู่เด้เอาเจาะเดียวนี่ก็ได้หลายอยู่เด้เด้
เพราะงวดที่แล้วรู้สึกว่าตัวใหญ่มันก็ลงไปอยู่ อุ๊ย
ลูกมัน
ปลาเข็ง
มีปลาเข็งก็มีลูกมันก็มีนะลูกมันก็หลายอยู่เด้
อุ๊ย หมู่นั้นตัวใหญ่หรือเปล่าน่ะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ลูก
พากันกระโดดอยู่
ตัวใหญ่มันบ่ได้มีบ่
เพราะงวดที่แล้วหม้องนี้มันน้ำหลายเราก็เลยเอาบ่ได้เนาะ บ่ได้บ่ เอาเบิ่งทางพี้ดูจ้ะ มีอยู่เนาะมันมีขี้ตม
เราสิได้อั่นเกยอันนั้นออก เกยขี้ดินออกให้มันเป็นทางหั้นนะ
บ่ สะ สะออกอยู่บ่หั้นเดะตัวหนึ่งนะ
แม่น หลายปลาดุกเหลือหลายอยู่เด้อยู่นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้
อือ เห็นมันดิ้นอยู่พู้นน่ะจ้ะพี่น้องเห็นมันดิ้นอยู่แต่ว่ามันหั้นหมุนขี้ตม
น้ำน้ำก็บ่หลายนะแต่ว่า มันหมุนขี้ตุ่มเราสิเอายากจักหน่อยอยู่
เพราะว่างมก็บ่ได้เดะนี่ปลาดุกนี่ปักมือเลย
ตักไปแล้วเนาะ
ปลาดุกน้อยก็บ่แพ้
ปลาดุกน้อยหลายอยู่ปลาดุกน้อยเราสิอั่นนั่นเด้บัดนี้
พู้นอยู่ทางหลังพู้นแม่น้องข้าวหอมก็ไปเนาะ
ว่าอยากสาเดี๋ยวแม่น้องหอมสิสาไปอั่นสาน้ำไปทางพู้นเนาะ
อืม มันสิบ่ไหลลงมาบ่
เฮ็ดเพิ่นอันนั้นไว้ได้บ่น้อบัดนี้นะเฮ็ดเพิ่นอั่นอิหยังวะอันเขาเอิ้นขี้ดินที่เพิ่นกั้นน้ำไว้บ่ให้มันไหลมาหั้น
อ้อ อ๋อ
ให้มันไปทางพู้นแทน
ให้มันไปทางพู้นดอกจ้ะ
แม่น
บวกน้อยน้อยหนึ่งแต่ว่ามันเป็นปลาดุก มันก็หมุนนำแล้วก็คันสิงมเลยก็ปลาสิบ่ไปนำบ่
มีบ่น้อพู้นมีอยู่เด้
เออ กระโดดไปแล้ว
ตากล้อง ตากล้องมีอยู่ปลามันก็มานำอยู่มันสิแนมเห็นไวอยู่ดอกว่าเนาะ
เพราะว่าน้ำมันน้อย
แต่ว่าอยู่นี่ปลาดุกหั้นหลายอยู่หั้นก็ยังเด้อปลาดุกตัวบักใหญ่หนึ่งอยู่หั้น
อ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
เดี๋ยวจั่งไปงมต่อเนาะ
เอาไปงมเอาอีกบัดห่านี้ มันสิสายมันสายมันเหี่ยวประเด็นที่นี่เหลือหลายอยู่ด้วยอุ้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 ยตัวบักใหญ่หนึ่ง
นั่นนะจ้ะ อุ้ยตัวนี้แฮงใหญ่
ของเด้อของเด้อพี่น้อง
นะ
อุ้ยตัวบักใหญ่หนึ่งบัดนี้โอ้โอ้โอ้เอาได้บ่ค่อยนอ
อุ้ย
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
ใหญ่ขนาดเลยจ้ะนี่
เห็นบ่
อืม
โอ้เจ้าเจ้าสิมุนเข้าไปเฮ็ดหยังหั่น
อันนี้ดุกใหญ่อุ้ย เข้าไปนี่อันอิหยังก่อนน่ะ
ไปที่โกดไหม
สองตัวพู้นเด้นี่แม่น้องข้าวหอม
สองตัวบ่ตัวใหญ่น่ะบ่
สองตัวตัวใหญ่เลยจ้ะตัวเกือบส่ำแขน
เอาตัวนี้ก่อนแป๊บนึง
อันนั้นปลาเข็งเนาะ
โอเค
นี่เด้นี่เห็นแต่หลังมันนี่
จะหลังไวๆบ่
แม่นนี่จ้ะสองตัวนี่
เด้อพี่น้องเด้อใส่
เด้นี่เห็นบ่นี่เห็นแต่อันหลังมัน
เด้อหลังไวๆอึ๊บ โอ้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 
อุ้ย
โอ้ โอ้มันสิเก่งคือหยังนี่เด้ โอ้ยสองตัวพี่น้อง โอ้ยตัวใหญ่อยู่ดิเนาะ
ตัวใหญ่โอ้
นี่
พอปนเลยอีกตัวหนึ่งอยู่เด้นี่เดี๋ยวมันอยู่หันละนี่เห็นแต่อันนั้นมันน่ะเห็นแต่หลังมัน
ด้านหลังบ่ ว้ายดูด่ะ
ตัวใหญ่บ่น่ะ
โอ้โหตัวใหญ่ก็ตัวน้อยอยู่เลย
บ่อ๋อตัวนี้
อืม
ยังบ่แพ้อยู่ สงสัยได้คั้นเอาพู้นน่ะปลาดุกน้อยก็บ่แพ้
อืม
อยู่นี่ก็สองสามตัวพู้นน่ะ ปลาดุกนี่อันตราย
อืม
พู้นน่ะมุนมาอีกแล้วนะแม่น้องข้าวหอม
โอเค
เอายากปลาดุก
ไปแล้วค่อยบาดนี่ ออกทางนั้นเบิดพี่น้อง
สอดบ่วิ่ง วิ่งสอดพี่น้อง
สอดไปทางนั้นเบิด
วิ่งขาด ออกทางนั้น
เหลือน้อยนึง
ออกทางนั้นเบิดสิได้ไปสาทางนั้นต่อบัดเทื่อนี้
สาทางนั้นต่อแล้วอ่ะ วิ่งสอด
ยังบ่แพ้อยู่นี่เนาะแต่ว่ามันเป็นตัวมันน้อยลูกมัน นั่นแหละจ้ะ ได้หลายเติบอยู่นี่มันมีแต่ขี้ตม
เห็นบ่
พู้นน่ะหมุนไปนำหมู่นั้น
มัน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 หมุนขี้ตุ่ม หมุนขี้ตุ่มหมุนขี้ตุ่ม
ตอนแรกนึกว่ามันเห็นปลาดุกใหญ่สองตัวเดะคือจั่งเห็นแต่สันหลังทุยๆสองตัวอยู่
น่าน่าสิมีอีกอยู่ดอก
หรือว่ามันหมุนขี้ตมบ่วะ
ขี้ตุ่มเฮาต้องหา
เนาะ
อุ้ยมันสิบ่แพ้เห็นบ่นี่
สงสัยมันหมุนขี้ตมแล้วจ้ะ
ตุ่มขี้ตุ่มมันนี่ อุ้ยบ่แพ้เด้ปลาดุกน้อย
บ่บ่แพ้บ่อยู่หั้นน่ะ
เออ
โอ้มันลี้เข้าไปมัน
อุ้ยตายตายตาย
มันมีทั้งอ่ากระปูมีทั้งกระปูเดะแม่น้องข้าวหอม
โอ้ กระปูก็มีกบก็มีหมุนอยู่นำกัน
อืม เฮ้ยพู้นน่ะ นี่บ่แม่นสามสี่ตัวพู้นบ่
สี่ตัว
ต้องจับขี้ตมขึ้นมานำเนาะ
แม่น เด้อพี่น้องเด้ออีกตัวหนึ่งไงเด้อพี่น้องนี่
แม่นอีหลี อั่น ตากล้องเห็นว่าสองตัวที่เขาพันกันอยู่น่ะจ้ะ
อึบอึบอึบ
ที่เขา อั่น
เออมันนั่น
ลอยไปนำกันอยู่ว่างหั้นน่ะ แต่ว่าตัวนี้มันไปลี้อยู่ใน
มันหมุนอยู่อันนั้น
อั่น อ่า กกก้านจองเนาะ
หมุน
รากก้านจอง
แมน
มีตัวหนึ่งอยู่เดะน่ะเดะ
อู้นี่เด้นี่เด้
อุ๊ยตัวนั้นก็ใหญ่เติบจ้ะ
ปลาเข็งอยู่ตัวนี้ปลาเข็งอยู่ตัวนี้พี่น้อง
ปลาเข็งบ่นะ
ปลาเข็งใหญ่อยู่ตัวนี้
อืม ปลาเข็งใหญ่
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
น่ะ ปลาเข็งใหญ่พี่น้อง หมุนแม่น้องหอมก็สิได้คั้นแหล้วบัดเทื่อนี้
คั่นเด้พี่น้องคั่นเด้
อืม ได้คั้นเอาแล้วทีนี้
ไปคั่นเอาเพราะว่ามันหมุน
กะปูบ่เอาบ่แม่น้องข้าวหอม
บ่เอาจ้าบ่เอาไว้ยามเราอั่นอันสิกินเราจั่งมาเอาจ้ะมีทั้งกบกับปูปลาจ้ะพี่น้องอยู่นี่กบกับปูปลาพากันจองพากันแยง
มีเบิดซุอย่างเนาะจ้ะ
จ้า เอาแต่พอกินเนาะจ้ะเนาะบ่ได้เอาบ่ได้เอาไปหลายแต่ว่าปลานี่แม่น้องหอมสิเอาลื้อออกเพราะว่ามันกินกบยามนั้น
คั้นขี้ตมแล้วจ้าบัดเทื่อนี้พี่น้องแม่น้องหอมบ่ได้ อุ๊ย ปลาเข็งมีแต่ตัวใหญ่ใหญ่ พู้นน่ะ
โอ้ปลาเข็งหลายอยู่
ใช้วิธีคั้นต่อ อุ๊ย พู้นน่ะจ้า <laughs> อิหยังซั้นสองตัวนี่ หึ หนูเฮ็ดหยังนี่ลูก หะ เห็นบ่พี่น้อง คุ้นขนาด
ปลาเข็งหลายอยู่ได้ยินนี่เข้าตาพี่น้องเอ้ยกินเข้าตาขี้ตมไม่ลืม
อือพี่น้อง
ขี้ตมเข้าตาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น้องข้าวหอมคั้นต่อเด้อจ้ะ มีเรื่อยเรื่อยเดะ เด้นั่นน่ะเห็นบ่ เพราะว่าเขาลี้ขี้ตมอะนะจ้ะ อยู่ใต้ขี้ตม ได้บ่แพ้เดะนี่จ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันมีขี้ตมเราก็เลยแนมบ่ค่อยเห็นเนาะ เดี๋ยวบัดเทื่อเราไปล้างเราจั่งสิรู้ว่าเราได้หลายส่ำใด เหลือบวกเดียวน้อยน้อยนี่ กับร่องนั้นนิดหนึ่งเนาะ
มีหรอกนะปลาดุกก็มีอยู่โอ้พี่น้องมึงแน่
อุ๊ย
ถ้ามามานี่เอา
พู้นน่ะ
พี่น้องมึงแน่พูดอะ
พี่น้อง บ่จักกบบ่จักปลา พู้นน่ะ
เปิดออกมา
แต่ว่าเราเอาแต่ปลาดุกตัวเดียวนี่เนาะ
เปิดออกมาไม่แต่เปิดกบเต็มหนึ่งนี่พอตัวนี้
เออ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง พากันกระโดดว่าซั้นแหมจ้ะ
พี่น้อง
เบิ่งทันอยู่บ่
กบบักหลายนึง
มันเหลือตัวเดียวนี่บ่ปลาแม่น้องข้าวหอมคิดว่า
คือว่ายังหลายอยู่ดอกเดี๋ยวสิว่าเอาหมู่นี่ละบาดนี้คือว่าอยู่นำหมู่นี่ล่ะสิยังอยู่เด้อกบพี่น้องแน่แต่สะอ่อนบ่
บ่มาคั้น พู้นน่ะ
นั่นกบ
พู้นน่ะจ้ะ
กบมันหมุน
พากันกระโดดว่าซั้น
เจนี่น่าสิยังอยู่เพราะว่ามันนั่น
อ๋อ มันน้ำหลาย
เป็นน้ำขุ่นดูสิมองเบิ่ง เห็นที่บ่ตากล้อง
ปลาคือกบนั่นแม่น้องข้าวหอม
กบผู้ใดผู้ใดทั้งกบทั้งปลาพี่น้องผู้ใด
อุ๊ย
เห็นไหมตากล้องเห็นบ่
เดี๋ยวเด้อจ้า ปลาดุกเนาะ อุ๊ย ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ปลาดุกตัวใหญ่นะพี่น้องเห็นบ่
อืม ป่น
แต่มันเนาะ
แม่นเหลืองๆเลย
ใหญ่ได้อพี่น้องนี่เด้อ
นี่อีกแล้วตัวหนึ่งจ้ะตัวใหญ่
ใหญ่อยู่ อึ๊บโอ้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 
โอ้
โอ้ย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 แดนไปใส่สิแดนไปใส่
แต่ปลาดุกตัวใหญ่ใหญ่
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตเอา ใส่ขาเด้อเพราะว่า ปลาดุกปักนี่มันทรมานเหลือเกิน
พู้นน่ะจ้า
จ้าพี่น้องคลิปสำหรับมื้อนี้เนาะจ้าเนาะ อัน ไปสาปลางุ้มปลาอันเที่ยวที่สองของงวดก่อนมันเอาบ่ทันเบิดพี่น้อง นี่เที่ยวสองนี่ก็ได้หลายเติบอยู่เด้ปลาดุกใหญ่ได้หลายเติบอยู่ปลาเข็งก็ตัวใหญ่เติบอยู่จ้าได้ซื้อไว้ที่กินเที่ยงก็พอดีเนาะมื้อนี้ฟ้าก็ครึ้มฟ้าก็ครึ้ม ฝนคือสิมานี่ล่ะครึ้มอากาศดีอยู่มื้อนี้ ก็ คลิปสำหรับมื้อนี้แม่น้องหอมก็สิฝากพี่น้องไว้คือเก่าเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องข้าวหอมช่อง Nhongpong Channel เนี่ยเด้อจ้าเพราะเป็นช่องน้องใหม่เนาะจ้าเนาะแม่น้องข้าวหอมสิได้มีกำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็พี่น้องก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนคือเก่าเด้อจ้าเด้อแม่น้องข้าวหอมก็สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า